มาครับ รู้จักจอห์นวิก รู้จัก สวัสดีครับคุณผู้ชมครับเป็นยังไงกันบ้างครับวันนี้สบายดีหรือเปล่าครับกินข้าวหรือยังครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Twentyzax นะครับผมวันนี้เราอยู่กันในเกม Door Kickers อีกแล้วนะครับจาก part ที่แล้วเราติดกันอยู่ที่ด่านนี้นะครับไปไหนไม่ได้เลยวันนี้เราจะมาแก้มือนะครับผมได้ฝึกซ้อมมาแล้วสำหรับด่านนี้นะผมลากลายเดินมาแล้วด้วยเดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าทุกคนนี่เลยทุกคนลายเดินก็จะประมาณนี้นะครับผมจะให้จ่าคนนี้จ่าหนวดคนนี้นะทำพังประตูแล้วก็ออกมายืนยิงคุ้มกันตรงนี้ก่อนนะครับจากนั้นนะครับจะให้คนนี้นะครับวิ่งเข้ามาเพื่อทำลายประตูตรงนี้ให้เร็วที่สุดนะครับแล้วก็จะให้คนนี้เดินมาคุ้มกันประตูตรงข้างนี้แล้วก็จากนั้นเราก็จะเดินชาร์จเข้ามาพร้อมกันนะครับอันนี้จะเป็นวิธีที่ผ่านได้นะครับงั้นไปดูกันเลยดีกว่า พังประตูครับผมยิงเข้าไปยิงชาร์จแล้วตอนนี้ sniper นะครับล็อกไปเลย นี่นะทุกคน มันผ่านก็บ้าแล้ว เพนี้ต้องกดหลายๆครั้ง ต้องเอา sniper มา ยิงตรงนี้เลยนะครับ เพื่อเคลียร์ เนี่ยทุกคน มันต้องใช้ sniper จบแล้ว เอาทำไมผม เอ้า ทำไมแพ้ เอาไหมทำไมแพ้เดี๋ยวนะมีตัวประกันตรงนี้อีกเหรอ ต้องแบ่งทีมเหรอ เดี๋ยวนะเอองั้นเอา คนนี้นะครับที่ผมจัดไว้วิ่งเข้าสุดท้ายสุด เข้ามาเคลียร์ห้องนี้นะครับ หลังจากนั้นก็เคลียร์ห้องนี้แล้วก็เคลียร์ตรงนี้เลยไปครับเหมือนเดิมครับอันนี้ sniper ครับรอเลย เอาทันไหมนี่ ไม่ทันนู่น ตัวประกันตายไปแล้ว <laughs> ฝึกมาเลยแล้ว รีไลน์เดินเลยทุกคนรีไลน์เดินด่วน เมื่อกี้เราช่วยตัวประกันครบนี่นะคนนี้เปิดประตูแล้ววิ่งมาเลยครับ อย่าไปรอ คนนี้วิ่งมาเข้าตรงนี้ครับ เคลียร์ เคลียร์ตรงนี้เสร็จปึ๊บปึ๊บแล้วก็รีบมาเคลียร์ตรงนี้เคลียร์ตรงนี้แล้วก็เคลียร์เคลียร์เคลียร์แล้วก็รีบวิ่งมาสมทบตรงนี้ครับ จากนั้นคนนี้ วิ่งเข้ามาตรงนี้ด้วยความรวดเร็วเลยไขประตูแล้วรีบวิ่งเข้ามา ไปครับไป เราจะทำการบุกด้วยความรวดเร็ว sniper ล็อกแล้ว ยิง จังหวะนี้ทีบ จะมีคนมาไขประตูครับเหลือเวลาเหลือเฟือห้าวิครับ เอาเรา เราเราต้องเอา sniper ยิงตัวเดียวทุกคนเพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยข้างนอกมันจะเป็นคนเปิดประตูให้เราเว้ยอันนี้ผิดที่เรานะครับเอาใหม่เลยผิดที่ sniper sniper ยิงก่อนนำนำไปก่อน โอ้โหไอ้บ้านี่ยิงตัวประกันแล้ว มันยิงตัวประกันเลยเหรอ คือรู้ว่ามี sniper นี่ถึงกับยิงตัวประกันเลยว่ะทุกคนเราต้องแบบนี้ ชัวร์ชัวร์รอบนี้ชัวร์ได้ชัวร์ทุกคน คือลายเดินเราอ่ะได้แล้วเวลาก็ทำได้ดี นี่ไงทุกคน มันจบแล้ว ที่เหลือก็ มาช่วย โอ้สูญเสียจ่าไปหนึ่งคน มาจริง ระวังด้วยค่อยๆย่องไป เรากำลังจะเคลียร์แล้ว สูญเสียไปสองเลยทุกคนดูดิ โอ้มันออกันแต่เราก็ผ่านไปได้ <laughs> สูญเสียไปสามนุ่นไปครับไปด่านต่อไปเลยดีกว่าบ้าเอ้ยแม่งเมื่อกี้มีทหารให้เราสี่นายเหมือนเดิมนะครับโอ้แต่ตึกใหญ่มากเราต้องค่อยๆเคลียร์ไว้ทุกคนดูก่อนว่ามันมีเวลาจับไหมไม่มีแสดงว่าเราต้องค่อยๆเคลียร์อันนี้เป็นโอ้โหมันจุดระเบิดแน่เลยทุกคนคนนี้ต้องเฝ้าอยู่นะเราจะ มีคนร้ายอยู่ตรงนี้โอ้โหระยะยิงระนาบยิงมัน เราต้อง จัดระเบิดป่ะทุกคนต้องจัดระเบิดเว้ยแล้วอันนี้เราจะต้องค่อยๆมา เคลียร์ห้องนี้ก่อนนะครับ เราจะเข้าหน้าต่างเราจะเข้าหน้าต่างไปครับทุกคน อันนี้ก็จะยืนยิงคุ้มกันตรงนี้ก่อน เอ่อ ยืนคุ้มกันตรงนี้ถูกแล้วทุกคนแล้วนี่ก็จะมาเข้าหน้าต่างเหมือนกันโอเคครับลองเพย์ดูก่อน ทุกคนเราเสียทหารฟรีคนหนึ่งเลย อันนี้ไม่ work อันนี้ไม่ work รี รี อ๋อคือคืออันเนี้ยคือผมรู้ละคือเขาอะจริงๆมาเลยให้เราเห็นเลยเราต้องทำเอาทหารเราหลบก่อนเว้ย ยิงไปทางนี้เลยทุกคน ออกมายิงเลย ยิงก่อนยิงก่อน คนนี้ยิง คนนี้ยิงเข้ามาเลยครับ เออยิงมาเลยเคลียร์เลยครับ เราต้องเคลียร์โจร เราตั้งฐานยิงรอเลยครับจังหวะนี้เรารอดูก่อนครับสถานการณ์ โอ้โห เดี๋ยวหลบก่อนหลบก่อนเราไม่มีที่กำบังเราเอาเข้าที่กำบังครับ ระเบิดแฟลชนำไปก่อนขั้นต้น แล้วก็ วิ่งชาร์จเลย ชัวร์ทุกคนชัวร์ ระเบิดแฟลชนำไปแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนเอาดีก่อน เดี๋ยวมันหายไปแล้ว เข้ามาเข้ามา เอาวะค่อยๆเคลียร์ค่อยๆเคลียร์ มีคนแน่ เดี๋ยวนะทุกคน เรามีทหารอีกสองนายอยู่ฝั่งนี้ชิบหาย คืออยู่ดีก็เดินมา อันนี้เป็นความสะเพร่าของเรา โอ้โหเนี่ยเมื่อกี้ โอ้ไม่คุ้มกัน ทำลายประตูข้างหลังไป โอ้ตายไปสองนายแล้วนู่น เอ่อ ระเบิดนำไปเลย คนนี้ระวังป้องกันข้างหลังไว้ก่อนนะครับ อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ ปากกระบอกปืน เอ้าแม็กหมดเหรอ เดี๋ยวนะทุกคนแล้วทำไมนี่มันนานจังเข้าเลยไม่ได้บ่ โอ้อย่างเยอะ โอ้ เดี๋ยวนะ reload ก่อน โอ้สองนายนี่เพื่อเพื่อทำอะไรไม่ได้เลยมาทำไมเนี่ย มาครับ รู้จักจอห์นวิก รู้จัก <laughs> มาเอ้ยสองนายนี่มาทำไมเข้าก็ไม่ได้เพื่อนโหลอ๋อติดประตู <laughs> ติดประตูเองสิป่ายเอ้ย ผมว่านะ เอาไว้ <laughs> แมปมันค่อนข้างกว้างทุกคน ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นล้วนจะลังเลนี่ถีบประตูเข้ามานะครับแล้วมาช่วยยิงตรงนี้คนนี้สังหารเสร็จยิงไปตรงนี้เลยครับคนนี้เดินออกมาเดินลายยิงมาตรงนี้ตรงนี้ครับแล้วก็ จัด ยิงมามุมนี้เลยจากที่ผมดูเมื่อกี้จากนั้นคนนี้เดินมาเลยเขาชาร์จเขาชาร์จเขาชาร์จตรงนี้ไอ้ ปากกระบอกปืนยิงไปตรงนี้ ชัวร์ชัวร์มากอันนี้ชัวร์มาก เดินอะไรล่ะ <laughs> เอาใหม่ทุกคนหายใจเข้าลึกๆวันนี้แหละเราจะต้องผ่านด่านทำไมนับวันมันยิ่งยากขึ้นยากขึ้นวะเนี่ยโอ้ยจะสิบนาทีแล้วกูยังได้สองด่านอยู่เลยบ้าจริงนี่นะทุกคนไอ้นี่ก็สังหารไอ้นี่ไปก่อนขั้นต้นวันนี้รออยู่ตรงนี้ไปก่อนนะครับเรา รีบถอนตัวมาเลยดีกว่า รีบถอนตัวมาอยู่หลังที่กำบังก่อนนะครับ ไปเร็ว เหนือสิ่งอื่นใดครับเหนือสิ่งอื่นใด หลบก่อน โอเคครับแล้วตั้งตัวกันใหม่ พังประตูหน่อย เอาระเบิดปาไปเลยดีกว่า ผมคิดว่ามันอยู่ตรงนี้เยอะครับแล้วก็จากนั้นเราจะชาร์จแล้วก็จะถอยไปอยู่ตรงนี้ครับเพื่อจะได้ที่กำบังแล้วก็ยิงเข้าตรงนี้ได้ด้วย ส่วนสองนายจะบุกเข้าชาร์จจากภายในส่วนฝั่งนี้ จะทำการสะเดาะประตูแล้วก็เดินออกมา เออกำหนดให้ฝั่งนี้เป็น หน่วย บี ก็แล้วกัน นี่ครับระเบิดแฟลช โอ้โหข้างในมันโหดมากบ้าจริง เราสับเพ่าจริงๆเราสับเพ่าเกินทุกคน ไปบอกว่านี่คือกำลังเสริมนะถ้าทุกคนตายหมดถึงจะเข้าไปได้เหรอ เราสับเพ่าเมื่อกี้สูญเสียทหารไปสองนายฟรีเลย เอาระเบิด ถึงไหมเนี่ย ไม่ถึง เดินมาหน่อยได้ไหม เดินมาหน่อยเดินมาหน่อย โอเค เราต้องเอาระเบิดแฟลชอัดไปนะครับแล้วก็จากนั้นก็ เดินตามเข้าชาร์จเลย ดูทุกคน แฟลชอัดแล้ว โอเค โอเคข้างใน โอ้โห บ้าจริงหลบหลบมุมก่อนหลบมุมก่อนทุกคน รอเลย โอเคครับตรงนี้ position เรา position เรากินเต็มเราต้องรอครับตอนนี้เราเหลือทหารสองนายตายไปสองแล้วชิบหายเอ้ยแล้วข้างข้างนอกทำอะไรไม่ได้เลยประตู
Bravo, go.
เอ้า <laughs> ผมมัวดูเอ้า เฮ้ย จอห์นวิก <laughs> นายรับหน้าที่เป็นจอห์นวิก ห้องนี้เคลียร์นะ ห้องนี้เคลียร์ครับทุกคน เรามีจอห์นวิกอยู่ครับไม่ต้องกลัว ในห้องนี้ทุกคนว่ามีไหม โหเชี่ย พังประตู เอาว่ะ จอห์นวิกว่ะ เคลียร์แล้วครับในบ้าน โหไม่มีครับผม นี่สินะที่เขาเรียกว่าจอห์นวิกนะ เปิดประตูตรงนี้ครับคือเปิดไม่ได้อะ โอเคเปิดปุ๊บติด stun ด้วย โอเคเข้ามาครับ ปล่อยจอห์นวิก คุ้มกันก่อนต่อไปจะเป็นจอห์นวูก จอห์นวูกวิ่ง โอ้โหจอห์นวูกไม่เก่งเลยอะอย่างน้อยๆเราก็เห็นศัตรูโอ้พี่จอห์นวิกหมดระเบิดแล้วมานี่เลยมานี่เลยพี่ buddy จอห์นวิก buddy <laughs> จอห์นวูกพี่ขอระเบิดแฟลชสักใบหนึ่ง ปาอัดเลยนะ ปาอัดเลย โอเค เดี๋ยวรอรอรอพี่จอห์นวิกก่อน พี่จอห์นวิกค่อนข้างเจ็บนะเนี่ย reload โอเคครับทุกคน เอาว่ะผ่านว่ะ ผ่านมาเนี่ย มีอีกเหรออยู่ไหนอีกวะเนี่ย ทุกคนมันต้องอยู่ในเนี้ยชัวร์เว้ย นี่เลย โหระเบิดไม่มีแล้วด้วยเอาระเบิดแฟลชปาไปในนี้ครับเช็คดูมีชัวร์ทุกคน เอาไม่ต้อง <laughs> ไม่ต้องระเบิดแฟลชแล้วเดินมายิงแม่ง <laughs> ดาวเดียวอุ้ยเชี่ยได้สองดาวได้ไงวะกูตายไปสี่คนได้สองดาวแสดงว่ามาตรฐานอยู่นะมาตรฐานอยู่ <laughs> โอ้โหคราวนี้เราได้มาหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดนายกันเลยทีเดียวมาเลยทุกคน ถึงเวลาแก้มือแล้วถึงแม้จะบ้านใหญ่แค่ไหนแต่ว่า ผมนั้นไม่เคยยอมแพ้หรอกนะไป เรามีทหารหกนายตอนนี้โอ้โหผมคิดว่านะช่องเนี้ยมีชัวร์เว้ยเดี๋ยว เดินมาข้างหน้านิดนึงเดินไปข้างหน้าให้พอปาระเบิดแฟลช ระเบิดแฟลชเช็คตรงนี้นะครับจากนั้นเราจะให้ ลีลีลี เดินมาแป๊บหนึ่งนะครับแล้วก็จะเอาระเบิดแฟลชเช็ค ปั๊บ เมื่อเช็คปุ๊บคนที่สองรีบวิ่งข้ามมาฝั่งนี้เลยครับหันปากกระบอกปืนมาเล็งจากนั้นคนที่สามชาร์จเข้ามาโดดเข้าห้องนี้มาก่อนเราจะเคลียร์ห้องนี้ก่อนคนที่สี่ มาคอย cover ตรงนี้นะครับโอเคโอเคผมคิดว่าคนที่ห้าที่หกยืนตรงนี้ยิง ยืนตรงนี้ยิงเป็นฐานยิงไว้ครับ ยิงเข้ามามาเลยลองเลยเราไม่เห็นศัตรู เราไม่รู้ว่าจะอะไรจะเกิดขึ้น เฮ้ยทุกคนมีปืนกลด้วยอย่าเข้าไปสุ่มสี่สุ่มห้าอย่าเข้าไปสุ่มสี่สุ่มห้า โหโห โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว stop ก่อนมีปืนกลตรงนี้ทุกคนทางนี้ตัดไปไม่ได้ครับต้องมาเคลียร์ปืนกลตรงนี้ก่อนเอ่อไอพี่ที่เดินคุ้มกันเข้ามาคุ้มกันอยู่ตรงรถนี้แทนครับหันปากกระบอกปืนยิงมาคนนี้เดินเลาะกำแพงมาตรงนี้ครับมายืนตรงนี้รอคุ้มกันแล้วแนบตรงตรงนี้ คนนี้เดินมาเสริมกำลังตรงนี้นะครับมาถีบประตูเพื่อที่ให้คนนี้ยิงเอ่อคนนี้เข้ามาเคลียร์ครับแล้วก็คนนี้คนที่ถีบประตูคนที่ถีบประตูถอยออกมาเอ๊ะไม่ใช่ดิเคลียร์คนที่ถีบประตู เออเข้าไปให้หมดไปเออนั่นแหละเหลือคนนี้นะครับเราจะให้วิ่งมายืนตรงนี้มายืนตรงนี้คนเยอะเกินคนเยอะเกินไปแล้วปุ๊บเราจะเคลียร์ปืนกลตรงนี้นะครับมาดูเลย ตานี้เราจะไม่สูญเสียกำลัง เอาถีบดิรอเลย อย่าบอกนะว่าเราจะให้คนนี้ถีบ <laughs> เออใช่ โอเค มันไม่ใช่ปืนกลหรือเปล่าทุกคน ข้ามข้ามมาข้ามมา เดี๋ยวนะ โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดีนะที่เราวางดักประตูไว้เมื่อกี้ โอเคทุกคนสวยอยู่ทางนี้ก็เข้ามาได้แล้วดิ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว stop ก่อน อันนี้ไม่เอารีอะไรเดินได้ไหมเนี่ยบ้าจริงมันเข้าหมดนี่เลยเข้าหมดนี้เลยครับตรงนี้เสี่ยงครับต้องให้ตรงนี้ออกมาอยู่หลังรถนี้ครับยิงช่วยไป ในห้องนี้เคลียร์แล้วให้เดินเคลียร์อีกสักรอบแล้วก็เดินออกมาตรงนี้ cover cover เข้ามาตรงนี้เลยครับส่วนคนนี้อ้อมมาเข้ามายืนตรงนี้ครับ จากนั้นเตรียมน้อยหนาเข้าไปหนึ่งใบแล้วก็เดินมาเลยน้อยหนาเข้ามาแล้วก็เดินชาร์จเลยครับโหวะวางแผนยาววะเดินชาร์จเดินชาร์จเลยหลังจากน้อยหนาเดินชาร์จเลย ยิงตรงนี้ยิงตรงนี้เสร็จให้รีบหาเข้าที่กำบังนี่เข้าที่กำบังตรงนี้ยิงออกมาตรงนี้โอเคทุกคนส่วนตรงนี้เอ่อคอยคุ้มกันแนวหลังเอาไว้หันปากกระบอกปืนมาทางนี้ คนนี้เดินอ้อมมาถ้าเข้าตรงนี้ได้เข้าเข้าเลยโอเคเข้าเสร็จปุ๊บก็ยิงมาทางนี้รอจนกว่า B ตรงนี้จะเคลียร์ B ตรงนี้จะเคลียร์แล้วก็เดินเข้ามาปิดชาร์จอีกรอบหนึ่งโอ้โห formation นี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกคน ไม่จะไม่มีคนตาย โอเค ค่อยๆ move ค่อยๆ move เอาวะ ทีมงานปาระเบิดอยู่ไหน โอ้ปาระเบิดมาช้ากว่าเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เอาหมดแล้วเหรอเอาเอาคนไล่หมดแล้วเอาสามดาว <laughs> เป็นยังไงผมบอกแล้วว่าวันนี้เราจะไม่มีการสูญเสียโดยการวางแผนอย่างรอบคอบของผมแล้วก็ <laughs> รู้หรือเปล่าเรา Twentyzax โนหนึ่ง <laughs> เรามากับสี่คนอีกแล้วทุกคนอันนี้มีรั้วตรงนี้นะครับน่าจะเข้าได้ทางเดียวหรือเปล่าตรวจเช็คทางเข้าเข้าได้ทางเดียวนะครับคือทางนี้เลยมาพร้อมกับสี่นายเว้ยเรามาวางแผนดูก่อนนะครับข้างในเหมือนจะมีตัวประกันด้วยครับทุกคนคือถีบประตูเสร็จเดินกลับมาเออแล้วก็เดินกลับมาสวยส่วนนี้จะมายืนตรงนี้นะครับ เช็คด้วยระเบิดนี่ไม่เอาเช็คด้วยแฟลชดีกว่าเช็คด้วยแฟลชครับจากนั้นก็จะชาร์จชาร์จมุมนี้เลยชาร์จมุมนี้แล้วก็เออจากการถีบประตูเสร็จก็เช็คด้วยแฟลชอีกลูกเข้าไปตรงนี้โอเคก็จะเดินชาร์จตรงนี้ครับแล้วก็ถอยมาอยู่ในที่กำบังก่อนถอยมาอยู่ในที่กำบังครับหันปากกระบอกปืนเล็งมาทางนี้หันปากกระบอกปืนเล็งเข้าไปทางนี้ครับแบบนี้แน่นอนมากผมบอกเลยว่าจะไม่มีการสูญเสีย ถีบเสร็จ ปาระเบิด โอ้ เขาไม่ใช่ระเบิดควันเดี๋ยวเอาระเบิดควันเหรอไม่ใช่ระเบิดแฟลชเหรอ เดี๋ยวนะคุณ เราสโมองทำไม อ๋อศัตรูไม่เห็นเรา เราก็ไม่เห็นศัตรูเหมือนกันปัง รอรอสโมกจางครับ คืออันเนี้ยคุ้มมากทุกคนเราต้องให้ คนนี้เข้ามาปุ๊บเราก็ให้คนนี้พังครับไม่ใช่ดิโอ้โหมองไม่เห็นเลยอ๋อตรงนี้ปุ๊บ ระเบิดมือเข้าไปครับตรงเนี้ยคนเยอะมากผมบอกเลยว่าโหดไปเลย คนนี้เดินตามมาเลยครับทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห โอ้โหสูญเสียไปเลยสอง เดี๋ยวเดี๋ยว ช่วยหน่อยช่วยหน่อย เยอะมากผมไม่คิดว่ามันจะมีตรงนี้ด้วยไง ไม่รอบคอบเลย เหลือสอง โอ้โหอ้อมมาอย่างสวย สองก็สู้ครับตอนนี้ ข้ามเลย ผมว่าเคลียร์แล้ว ไม่ข้ามไม่ข้ามเราอ้อมดีกว่า เดี๋ยวนะ โอ้โหอันนี้ระเบิดแฟลชทุกคนปาแฟลชไปก่อนแล้วก็จะเดินตามเลย ไปครับไป มีมันมีแน่ โอเค ห้องนี้เคลียร์ เดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยว ตัวประกันตัวประกัน โอ้ยทุกคน อ๋อ เราเหลือแค่มาช่วยตัวประกันเฉยๆ ตรงนี้ต้องมาคุ้มกันครับ ตอนช่วยตัวประกันอันตรายสุด ผมบอกเลย ไปเดี๋ยวพาตัวประกันออก เอ้ย ไม่ใช่นาย ตรงนี้เพื่อน คือไงอะ ก็ไม่มีแล้วนะ แสดงว่าเคลียร์แล้วครับ ไปครับ <laughs> ตัวประกันเดินอ้อม เฮ้ยนี่ไง เดี๋ยวเดี๋ยวให้มันยิงตัวประกัน โอ้โห มันหลบอยู่ตรงนี้ สองดาว เสียไปสองคนไปเอ้ย เอาละครับทุกคนพอหอมปากหอมคอครับวันนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวรอบหน้าจะมาเล่นดูใหม่เดี๋ยวจะไปศึกษาวิธีการเล่นมาให้มากกว่านี้นะครับอันนี้ก็ติดๆขัดๆนิดนึงนะครับ ถ้าหากว่าใครชอบเกมนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายจ้า